เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พวกเรา PROXIE จากค่าย Brothers Music นะครับ พวกเราก็ตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางคมชัดลึกที่ให้พวกเราได้โอกาสมาประกาศรางวัลอันทรงคุณค่านี้นะครับ
ครับผมและคิมเชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วนะครับว่าใครเป็นเจ้าของรางวัลนี้ และเจ้าของรางวัลประเภท Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยม ได้แก่ ลาลา
ขอแสดงความยินดีกับคุณ ป๊ายปาย โอริโอ้ครับ ยินดีด้วยครับป๊ายปาย โอริโอ้ ขอบคุณ PROXIE ด้วยนะฮะ ทุกคนได้โหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยม ป๊ายปาย โอริโอ้ เรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ครับ
สวัสดีครับ ป๊ายปาย โอริโอ้ครับ ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ด้วย ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วสำหรับรางวัล LGBTQ+ นี้ปายรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้รางวัลนี้มา รางวัลนี้เป็นรางวัลที่บ่งบอกความเป็นตัวปายมากที่สุด คือความรักมันเกิดได้ทุกรูปแบบ ความรักในแบบของปายก็เช่นกัน มันเป็นสิ่งที่สวยงาม และมันทำให้เรามีแรงที่จะสู้ไปในอนาคตข้างหน้า มีสิ่งหนึ่งที่ปายอยากจะฝากไปถึงคนทั้งบ้าน คือแม่ของปายเอง แม่ครับ หนูอาจจะไม่มีครอบครัวแบบที่แม่เคยหวังไว้ อาจจะไม่ได้มีสิ่งที่มาการันตีว่าชีวิตข้างหน้า หนูจะมีคนดูแลหนูได้หรือเปล่า แต่แม่เชื่อเถอะครับว่า ถ้าหนูมีความรักในอนาคต คนที่ยืนอยู่ข้างๆหนู จะต้องดูแลหนูได้ดีเหมือนที่แม่ดูแลหนูมาตลอดแน่ๆ ขอบคุณทุกๆคนสำหรับรางวัล LGBTQ+ นี้ครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยมากๆนะครับกับรางวัลสาขา LGBTQ+ ยอด